อย่าบอกนะว่าสิตางยังไม่นอนอีกเนี่ย
แม่สิตางตื่นแล้วค่ะ
เอาตื่นพอดีเหรอ นอนยังคนดู ถ้าไม่นอนผมก็จะปิดละ อะไรเนี่ยต้องเปิดจอต้องเปิดจอ
แก
เออแกบอกแกยังไม่อยาก
ไม่ แกไม่ได้เปิดจอครับแต่ว่า
เอ่อเห็นหน้าค่ะเหมือนคุยแต่เสียง
เข้ามาแบบนี้ได้
ครับ เอาตั้งแต่แม่สะดวก และได้แต่มันโทมนะเดี๋ยวเหมือนผี
อ๋อ โซ เอาเปิดจอ
แม่เปิดเปิดเปิดจอใช่ไหม
เปิด นี่เปิด
อ๋อเปิดนี่เหรอครับ
เฟซไลฟ์ไง อะไรอะ
แป๊บนึง ฮัลโหลครับ
โอ้ยแป๊บหนึ่งผมจะนอนแล้ว คุณสิตางกับคุณปอเขาบอกว่าคุณปอเขาอยากให้คุณสิตางมาขอโทษสังคม คุยปะล่ะ จะจะฟังไหมไม่ฟังกดปิดไลฟ์ละ จะปิดยัง แล้วแต่ นับหนึ่งถึงสิบก่อนจะกดไลค์ดับ จะฟังไหมอ้าวหนึ่ง สอง สาม สี่เออกดหนึ่งกดหนึ่งกดหนึ่งอยากฟังกดหนึ่ง ไม่เอาละกดเลขศูนย์ขอนอน อยากฟังต้องกดหนึ่งนะ อ่าเห็นปะความสาระเนี่ยความสาระของแต่ละคนเนี่ยเห็นนะเห็นนะวันนี้คุยยาวนะจริงๆว่ากะจะมาไลฟ์สิบห้านาทีแล้วปิดแล้วไปแล้วนะ อุ้ยมีกดศูนย์เนี่ยโอ้ยมีคนไม่อยากฟังอะเสียใจอะ นี่ฮะแต่ผมอะอยากสานี่ <laughs> ผมอะอยากสาเองเนี่ยนะฮะ ปากแห้งแล้วคุยจนปากแห้งแล้วเนี่ยอยากใส่ใจ เปิดอะไรเอ่ย
อ่าวิดีโอคอลครับ
อ่าเขาจะวิดีโอคอลคือเขาขอเห็นหน้าเขาอยากจะขอโทษแล้วพี่ปอใครได้ดูนะก็ฝากให้พี่ปอเป็นคนที่เอาคุณสิตางไปดูแลและไปรักษาแล้วก็ขอโอกาสให้สิตางซึ่งอาจจะใช้เวลาในการรักษาพอสมควรและอย่างที่ทุกท่านเห็นนะคุณปอว่าสิตางน่าจะมีอาการ ภาวะของอารมณ์เนื่องจากทุกท่านก็รู้ใช่ไหมเรื่องพลังใบของเขามาเป็นเวลานานแล้ววันนี้พี่ปอก็เป็นคนให้ลูกน้องรับจากวัดมุจลินจังหวัดอะไรนะมุจลินลืมอีกแล้ว
ลพบุรี
ลพบุรีไปที่ภูเก็ตแล้วตอนเนี้ยสิตางเนี่ยตอนแรกผมก็งงผมเห็นวันนี้ก็ไลฟ์อีกบอกมีงานที่ภูเก็ต
เข้าสายนะครับ
ซึ่งสุดท้ายก็พี่ปอไม่ใช่หรอกเอามาดูแล
นี่ครับ
ได้แล้วเหรอ
มาแล้วครับ
อ่า
อันนี้พี่ปืน
พี่ปอ
พี่ พี่ปอครับ
อ่าสวัสดีครับพี่ปอเอออยู่กันแหม
ดี สวัสดีครับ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 
นี่พี่ปอของจริงนะอ่านี่จะวางยังไงล่ะเนี่ยแป๊บหนึ่งไอ้แป๊บหนึ่งนะ
แป๊บนึงครับ
แหมพี่เขาก็ไม่ได้เล่น TikTok เหรอ
มีมี TikTok ครับมีช่อง TikTok อยู่
อ่าแล้วพี่ไม่เปิด TikTok พี่อ่ะจะได้ง่ายหน่อย
ก็โอเคโอเคได้ครับได้ครับ
เอาพี่เปิด TikTok ก่อนเปิด
อ่ะ
TikTok โอเคโอเครอคนรอคน
อ่าได้ได้
อ่าเปิดเดี๋ยวเปิด TikTok เห็นสิตางยังอยู่กับพี่ปอ หล่อเหมือนกันนะพี่ปอหน้าตาดีด้วยนะเออ แล้วพี่ปอจะรู้ไหมเนี่ยเดี๋ยวให้ไอซ์ไปเซ็ตก่อนเที่ยงคืนแล้วอ่ะ <laughs> จะกลับบ้านแล้วอ่ะ แป๊บนึงนะได้ใส่ใจแป๊บนึงคืออย่างนี้เล่าให้ฟังก่อนพี่ปอก็เลยจะเอาไปดูแล แล้วก็ และนี่เพชรเพชรปากปลาร้าอยู่ป่ะจ๊ะเพชรจะเคืองเขาป่ะเนี่ยเพชรจะแบบไม่ไหวแล้วเพชรต้องแบบ อีกอ่ะเดี๋ยวหาว่าผมไปปั่นให้เขาตีนี่นะนี่แล้วพี่ปอก็เลยเหมือนกับว่าเอาไปดูแลแล้ววันนี้ที่ทุกท่านเห็นไลฟ์สดอะที่เปิดอีกรอบหนึ่งก็ได้อยู่ไหนวะโอ๊ตขอขอตัวนั้นน่ะที่อยู่แกก็บ่นถึงบอกพุทธาพี่วันจะรับผิดชอบกับสีตางยังไงเนี่ยนะฮะ คือพี่ปอให้ลูกน้องมารับขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าของขวัญพี่ปอก็ให้ให้ลูกน้องมารับแล้วปรากฏว่าลูกน้องก็เลยรับกลับไปที่ภูเก็ตแล้วก็ได้ไปหาหมอคุณหมอก็เลยต้องปรับค่าเรื่องของการรักษาซึ่งพี่ปอเปิดบ้านให้หลังหนึ่ง คือมันเหลือเชื่อนะเรื่องสีตางอะว่าป่ะ คืออยู่กับแต่ละคนน่ะจนแต่ละคนก็ไม่กล้าให้อยู่อะแล้วอยู่จนเจอพี่ปอแล้วพี่ปอเนี่ยเขาเคย สีตางเนี่ยเคยไปทำบุญแล้วสีตางบอกว่าจะโปรโมทวัดเขาก็เลยรู้สึกว่ามันเหมือนกับเป็นเขาเรียกอะไรเหมือนกับบุญคุณน่ะ อ่ามาแล้วแดงพิซซ่าทอดใช่ไหมของพี่เขาอะใช่ป่ะคุณผู้ชมไปติดตามเขาหน่อยนะเขาทำพิซซ่าอยู่ที่ภูเก็ตนะ
ใช่ครับ
อ่าเปิดเสียงไว้หนึ่งพี่ลืมเปิดเสียง
เป็นธุรกิจใหม่ครับเป็นธุรกิจใหม่
อ่าเดี๋ยวพี่พี่
ผมปกอ่า
พี่พี่อ่าพี่แดงพิซซ่าทอดเนี่ยต้องต้องต้องกดกดเปิดจอหน่อยต้องกดเปิดจอหน่อย
เปิดแล้วเปิดแล้ว
โอ้เปิดกล้องเปิดกล้อง ต้องบอกคุณผู้ชมนะแล้วไปอุดหนุนพี่เขาได้นะอยู่ที่ภูเก็ตนะ
อ๋อมันมันเปิดแล้วมันหลุดอ่ะ
นี่แล้วให้บ้านสีตางอยู่เมื่อกี้ผมถามพี่ปอเขานะบอกพี่ไม่กลัวหรอกวันข้างหน้าเกิดเละเอะขึ้นมาอีกเขาบอกไม่เป็นไรเขามั่นใจครั้งนี้
เปิดแล้ว
มาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณสีตางสวัสดี
สวัสดีค่ะ
เออเขิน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 
เพิ่งนอนครับเมื่อกี้เพิ่งตื่นพอดี
เพิ่งได้นอนตั้งสามเดือนแล้วตั้งแต่โอ้ป่วย
ให้มากินยา
เดี๋ยวก่อนอันนี้นอนกี่ชั่วโมงแล้วเนี่ยสีตางนอนกี่ชั่วโมงแล้ว
เราไม่รู้ กี่ชั่วโมงจะมาเอาลูกกลับบ้าน
ตั้งแต่ ตั้งแต่เอาหมากลับมาก็ ประมาณสักช่วงเย็นก็น่าจะ
ก็จนจะปีนบ้านออกไปหาอะไรกินแล้วว่า
ใช่เพราะก็ต้องกินยาอีกเลย
กินยาไปแล้วหลับมาอุ้ยหลับ
อ่า
เพื่อเลย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคุณสีตางพี่ปอ
คุณพุทธา ฉันแฟนคลับคุณนะคุณพุทธาฉันไม่ไม่ว่าคุณฉันรู้ว่าคุณเป็นคนปากแซ่บฉันไม่เคยโกรธคุณฉันชอบคุณเรื่องชาติมันมันนะเด้อ
เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหมอาศัยจังหวะนะอาศัยจังหวะนะสีตาง
ไม่ต้องพูดทุกเรื่องก็ได้คุณ
<laughs> ดูดูได้คุยปกติ
ฉันชอบพุทธาเนี่ยปากแซ่บมาก
โอเค อ่าอ่าจะขอโทษเขาที่เราล่วงเกินเขาไปยังไงก็บอกเขาที่ว่า
โอ้ยชอบชอบ ทำเลิศ
เดี๋ยวก่อนคุณสิตางถามนิดนึงครั้งนี้ไปอยู่กับพี่ปอเนี่ยจะไม่สร้างปัญหาให้กับพี่ปออีกแล้วนะ
แต่ ชอบให้เขาตลอดค่ะแต่เขาทนได้แล้วระหว่างทางจะลงรถเอาลูกลงเลยเขาเขาแบบเขามีไอ้นู่นเนี่ยฮะ แต่เขาเป็นเขาใช้ความอดทนสูงอ่ะเขาทนฉันไหว ฉัน
แล้วก่อนคุณสิตางแป๊บนึงนะมีบางคนบอกคุณสิตางไปอยู่เนี่ยเดี๋ยวก็ทำสกปรกอีกสิตางถามจริงๆจะไปทำให้ห้องเขารกอีกหรือเปล่า
ไม่ได้ทำรกนะคะเขามีเด็กทำให้ค่ะ
แล้วสิตางมาพร้อมกับน้องหมาใช่ไหม
เน้นเลยคือ เขา รับดูแลน้องหมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพุทธาคะฉันขอแทรกนิดหนึ่งฉันขอขอบคุณอาจารย์เคส อาจารย์เคสน่ะเขาโอนมาห้าพันอาจารย์ขาห้าพันอาจารย์ทำบุญกับหลวงพ่อแล้วนะคะอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ไม่มี
เจอทำบุญสร้างศาลาการประเรียน
มีคนดูแล
เออเออเอา
ก็ช่วยมาเขาโอนทำบุญต่อแล้วค่ะ
เอาเอาตอนนี้ก่อนเอา เอาเอาตอนนี้ก่อนเอาตอนนี้ก่อน
คนดูแล
เนี่ยมี
อะไรอะไรเนี่ย
คนดูแล
มี
เดี๋ยวหลุด
เลือด
คนดูแลครับคนดูแล
โอ้โห
มีเด็ก
ถึงว่าทำไมอยากไปภูเก็ต
ของเกียร์ก็ดูแลอย่างดี
ทำไมภูเก็ตฉันรู้แล้วสิตังเอาใหม่สิพี่ปออีกรอบดิหันหันไปดูหน่อยดิทำไมอยากไปภูเก็ต
คุณพุทธาอย่าเปลี่ยนเรื่องเด็ก
<laughs> ไหนพี่ปอหันอีกรอบดิขอดูหน่อย
อันนี้คนดูแลครับคนดูแล
โอ้โห
ฉันป่วยอยู่นะคุณ
นี่
นี่หาเรื่องอีกแล้ว
ถึงว่าทำไมสิตานั่งเงียบเลยในรถ
รู้จักพุทธอภิวันเหรอ
เดี๋ยวก่อน
ปัญญา
คือ
เนี่ยเขาใช้ความอดทนมากแล้วเราเป็นคนแบบไม่เอาอ่ะฉันเอาลูกฉันลงแล้วฉันจะนอนข้างถนนเขาทนมาตลอดทางเลยขอบคุณค่ะขอบคุณ ขอบคุณจะขอบคุณคุณ
ไม่เป็นไร
คุณสีตางไปหาหมอหรือยัง
เรียบร้อยเคลียร์เขาไป
อันนี้ยอมไปนะ
เป็นการส่วนตัวเลย
ก็ ก็ดีขึ้นนะเราไม่เรารู้สึกเมื่อกี้นอนนึกว่านอนอยู่บ้าน
อืมอืม เออเออเออ
บ้านเก่าเลยอะวันเนี้ย
เออ และโทษนะคุณสีตางคุณสีตางยังใช้พลังใบอยู่ไหมอ่ะต้องเผาลงหน่อยได้ไหมอ่ะ
เขาห้ามแล้วเนี่ยเขาขอเนี่ยอาละวาดกันเรื่องนี้แหละตอนนั้นตอนยอมแล้วค่ะแล้วนี้มันสดชื่นขึ้นเพื่อลูกเขาเพราะว่า
เออ ยอมจริงหรือเปล่า
คุณปืนเขาเตรียมโปรเจกต์พิซซ่าอร่อยมากจะให้ฉันขายแฟรนไชส์เว้ยแล้วของมันอร่อยหกเก้าบาท
พลังใบก่อนกลับมาพลังใบก่อนเลิกได้ไหมเออ
พลังไทยเขาควบคุมอย่างดีห้ามค่ะ เนี่ย
พี่ปอ
คือ
ดูหน้าเด็ก
คือคือโดยผมเนี่ย
พี่ปอเล่าหน่อย
ผมผมไม่ชอบอยู่แล้วครับเรื่องนี้คือไม่ได้ชอบแอ้นตี้เรื่องนี้ด้วยคือ
เออเขาแอนตี เขาขอร้องเคลียร์กันจบหมดแล้วเรื่องเนี้ย
ใช่ครับก็คือผมเข้าใจนะว่าแกใช้ในการบำบัดเกี่ยวกับหนักคือแกบำบัดมานานแล้วแต่ว่าเราก็ต้องให้โอกาสแกด้วยจะให้หักดิบเหมือนที่ผมบอกในรายการนะครับมันก็มันก็ยากอยู่เข้าใจไหม
สดชื่น
อืม
ด้วยเขาเรียกว่า เราเอาใจเราอะไปใส่ใจเขาเขามาเป็นแบบนี้นะเขาทรมานผมเห็นเขาทรมานจนกระทั่งเขาเรียกว่าเหมือนกับว่าเฮ้ยถ้าเป็นเราเราก็ต้องไปทีละนิดอะต้องโอเคโอเค
อุ้ยไม่พูดเยอะได้ไหมเดี๋ยวร้อน
โอเคได้
กูระเบื่อ กูระเบื่ออ้อนเหลือเกินอืม
ออนเถอะบอกอย่า
เจน
อ้อนเก่งจังเลยเขาเป็นคนมีบุญคุณนะเออเอาร้องไห้ครับร้องจริงป่ะเนี่ย
พูดเยอะ
เอาเอาร้องนะ
เอาช้าๆไม่เป็นไร
ไม่หมอบอกไม่ต้องไปพูดฉัน
คือเขาห้ามเรื่องการพูดกระทบกระเทือนจิตใจเขาห้ามพูด คือเป็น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 การปรับเขาไปด้วยครับเหมือนกับว่า
ฉัน
อืม
ด้วยรักษาทางเขาเรียกว่าเกี่ยวกับเรื่องกินยาด้วย
วันนี้คนช่วยดูโลกอ่ะ
ต้องฟัง โอเคโอเคเอาเอาเอาก่อนดึงกลับมาต้องช่วยกันครับทุกคนนะแต่ก่อนสมัยก่อนเนี่ยก่อนเขาดังเนี่ยเขาให้ความบันเทิงกับทุกคนทุกคนต้องคิดถึงถึงจุดนี้นะ
อืม อืมอืมอืม
จุดนี้เลยผมคิดถึงจุดเนี้ยไม่ว่าเขาจะเลวจะร้ายหรือยังไงก็แล้วแต่
หมอบอกไม่ให้คุยไม่เอาอ่ะคุยก็ไม่ไม่
แล้วเอาจุดดีไว้ก่อน เราเอาความดีเขาไว้ก่อนครับเขาเคยมีความดีเขาเคยให้ความสุขกับทุกๆคนเขาเป็นบุคคลสาธารณะ
ไม่เอาคุณคุยไม่เอาไม่เอาฉันปวดหัวแล้ว
เข้าใจไหมตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยอยากจะยกตรงเนี้ยไว้
ฉันนึกว่า ไหนบอกไม่คุย
คือถ้าเกิดเราทำตรงเนี้ยกับเขาได้ให้เขามาตอบแทนสังคมการให้ความสุขกับสังคม
อืม
แต่พรุ่งนี้ขายของดีกว่า
แล้วก็ ไม่ต้องเอาให้หายก่อนเอาเอาให้โอเคขึ้นก่อนขึ้นโอเคขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไป
บอกว่า เดี๋ยวก่อนโตมาถาม
เอา
อ่ะ
เรากินข้าวขาหมูยัง
ยางเลยเอาคากิให้โอ้หน่อยมันเครียดมันแพ้คา
โอเค เออเอาโอเค เดี๋ยวให้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องเอาไปดูแลซึ่งก็ยังไม่มีกำหนดถูกไหมพี่ปอเราจะดูแลไปเรื่อย
กิ
ก็จนกว่าเขาจะดีขึ้นนะครับจนกว่าเขาจะดีขึ้นเราก็เขาเรียกว่าให้เขาเลือกทางเดินของเขาดีกว่าเราไม่สามารถบังคับจิตใจใครได้
ๆอืมอืมอืม
เข้าใจไหม ถ้าเกิดให้การการกระทำแบบแบบฝืนใจหรือว่าไปกักไปขังเขาอย่างนั้นมันจะเป็นแบบ
ไม่ได้
ไม่ได้ครับในเมื่อเราคิดตรงนี้แล้วอะผมว่าจริงๆผมไม่ค่อยอยากอันนั้นหรอก
โอ้ยก็พูดไปทั่วก็บอกว่าอยู่นี่จะไปไหนเล่า
เอออ่ะแล้วแต่
เออ
กลับมาอีกแล้วเห็นไหมกลับมาอีกแล้วเออเพราะฉะนั้นอันนี้เดี๋ยวฝากพี่ปอดูแลด้วยเนาะพี่ปอก็จะดูแลเลี้ยงดูตอนนี้เลย
เราที่อยู่บนเตียงฉันนอน เพื่อได้เติมเพิ่งทานยาแล้วได้หลับกี่ชั่วโมงตั้งสี่ชั่วโมงเนาะ
หมอให้หลับ เกิน
Yes ตอนมาส่งอ่ะนี่อยู่บนเตียงค่ะขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนับนับนับชั่วโมงก่อน คือต้องช่วยกันพี่ต้องช่วยกัน
ขอบคุณคุณพุทธะ
ได้ได้ได้ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากสิทาง
ฉันแฟนคลับคุณตลอดชีวิตค่ะฉันเป็นคนรักใครรักแล้วรักเลยฉันน่ะมีหัวใจห้องเดียวเหมือนลูกหมาฉันเลยเข้าใจหมาขอโทษนะคะที่ฉันปัญญาอ่อนแต่ถ้าหมาตายฉันจะตายพร้อมเขา
อ่า อ่า อ่าไม่เป็นไร ให้สิตางพักผ่อน
ไม่ตายแล้วหมาไม่ตายหมาโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเที่ยงพรุ่งนี้ตอนเที่ยงหมอนัด
อ่ะ
เรื่องอื่นยังไม่สนใจ
พรุ่งนี้เที่ยง เออไม่ไม่ไม่เป็นไรละ
อ่ะเอาเรื่องอื่นมาแทรกอะไรเนี่ย
เอาไม่เป็นไรพี่ปอเดี๋ยวให้เขาพักผ่อน
ช่วยดูลูกอย่างดีฉันไม่เอาอะไรก็ได้ฉันไม่เอาอะไรนะ
ขอบคุณพี่ปอมากเนาะวันเนี้ย สิตางบ๊ายบายคนดูหน่อย นี่บ๊ายบายคนดูหน่อยดิ
ให้กัญชาจะไปดูดแล้วจะ
อ่าพี่ตัง bye
ไม่เอาอะไรแล้ว
bye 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 คนดูก่อน bye bye คนดูก่อน
โอ้ไหน โอ้ขอโทษนะคะขอโทษนะคะพอดีแบบ
bye bye
คิดว่าถ้าถ้าโอเป็นไรเราก็ไม่อยู่แล้วว่าเราเป็นคน
เออเดี๋ยวแข็งแรงเชื่อพี่เดี๋ยวแข็งแรงขอบคุณคุณปอนะคุณปอหันมาคุยหน่อยคนดูได้ขอบคุณคุณปอด้วย
ถูกด้วยไม่ใจดีเนี่ยแกดู
นี่เป็นคนใจดีมากก็เพิ่งทราบว่าพี่ปอเข้ามาช่วยเหลือตรงนี้ขอบคุณนะพี่ปอผมว่าเดี๋ยวให้เขาพักผ่อนดีกว่าขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ยินดีครับยินดียินดีครับผมบอกแล้วว่า เออขอขอขอให้ทุกคนเนี่ยพยายามทำทำความเข้าใจในตัวของแม่ด้วยว่าตอนนี้เขาเป็นยังไง
พอแล้วทางข่าวไม่เอาไม่ขอร้องใครเลยแหละ
แล้วก็เราต้องให้เวลาแล้วก็ให้โอกาสผมด้วยนะ
อ่าให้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 
ครับแล้วก็ ดึงเขากลับมา
บอกคุณพุทธสิเราไม่ได้โกรธคุณพุทธ
ครับนั่นแหละนะผมบอกแล้วแม่จะขอโทษแม่จะขอโทษก็บอกไปแล้วว่าในสิ่งที่เขาล่วงเกินไป
เออ ฉันจะชอบประเทศได้เราจะตายแล้วจะไม่ได้ไป นอนเนี่ยคุณชักขอโทษนะคะ
ปวดหัว
ชุดนอนนะนี่ชุดนอนเหรอ
เดี๋ยว หยุด
โอเค
กำลังจะปีนรั้วออกไปแล้วอุ้ยล็อกกุญแจอย่างดีไม่ แล้วไม่
เอา
อ่ะโอเคโอเคพี่ปอเดี๋ยวเราคุยกันต่อ
คุณครับ
ฝากกดติดตามพี่ปอด้วยแดงพิซซ่าทอดอยู่ที่ภูเก็ตถูกไหมพี่ปอ
ใช่ครับใช่ครับพอดีพอดีเป็นธุรกิจที่ผมเพิ่งทำขึ้นมาใหม่เพื่อเขาเรียกว่า
อร่อยด้วย อร่อยอ่ะ
เข้าใจเพิ่งพอดีเพิ่งไปออกรายการช่องสามมาด้วยแล้วก็
อ๋อเหรอครับโอ้โอ้โอ้นี่ขอบคุณมาก
ครับเดี๋ยววันที่ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้านี้ครับยี่สิบสี่ยี่สิบห้าผมขึ้นผมขึ้นไปคุยกับเอ่อพี่อาร์มพี่อาร์มวิบูลย์นะครับเกี่ยวกับเรื่องโปรเจกต์
ว่าว่า อ๋อ
ครับเกี่ยวกับเรื่องโปรเจกต์เพราะว่าวันนั้นไปออกรายการครับไปออกรายการก็คือถูกใจผู้ใหญ่หลายคน
อร่อยอ่ะถูก
เขาก็เลยคิดเหมือนกับว่าอยากจะทำเป็นธุรกิจแฟรนไชส์แล้วก็
หนึ่ง
เอ่อสำหรับผมผมผมขออย่างเดียวสำหรับคนไหนที่ว่าอยากจะทำงานหรืออยากมีหน้าร้านอยากมีกิจการแต่ไม่มีทุน มาได้เลยครับผมยินดีออกทุนให้แล้วก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆตั้งตัวค่อยๆทำแล้วก็
อันนี้ถูกด้วยนะคุณ
อืม
ทุนทุนกันไปค่อยว่ากันไปนะ
อ่า
คนที่ว่าสนใจอยากทำจริงๆผมเปิดเอ่อตามแผนธุรกิจงานที่พี่อาร์มส่งมาวันนี้รู้สึกว่าทั่วประเทศจะสองร้อยสาขาที่เขาบอกนะ แล้วก็ผมก็คือคือก็เรียกให้ให้ข้อแย้งไปว่าขอเป็นตำบลละหนึ่งหนึ่งสาขาดี
อืม
เพื่อให้
เราสอนหมดเลยถูกไหม
สอนหมดครับสอนหมด
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราติดต่อได้เดี๋ยวผมติดต่อไปที่ช่องของพี่เลยถูกไหมแดงพิซซ่าทอด
ใช่ครับใช่ครับใช่ใช่
เออเลย
ได้ได้
แล้วก็แล้วก็คือเขามาเห็นพอเขามาเห็นเขาเนี่ยพอเขามาเห็นเนี่ย
เอาไป ให้ชิมดู อย่ามาถ่ายฉัน
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ได้กินไม่ได้กินอีกอีกอีกไหมเมื่อกี้เนี่ย
กำลังจะกินเนี่ยกินนะ
เอากำลังจะกินโอเค
โอเค
เดี๋ยวกินแล้วข้าวกินยา
หาแหมเพิ่งจะอยู่บนที่นอนอยู่เลย
อ่าได้ได้พี่ปอเอาเท่านี้ก่อนเลยเดี๋ยวต้องให้พักแล้วขอบคุณมากพี่ปอสวัสดี
ขอบคุณมากนะคะ
ครับครับยินดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เขาดุ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า
ด้วยใครจะว่า
เดี๋ยวต้อง อ่า
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ คุณผู้ชมครับพี่ปอรับไปดูแลจบแล้วนะคืนนี้ถือว่าจบได้อย่างดีหลังจากนี้พี่ปอเองก็ทำพิซซ่าอยู่ที่ภูเก็ต
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็คือเขามีธุรกิจของเขาก็อย่างที่บอกเผื่อใครติดต่อไปติดตามช่องของพี่ปอได้แล้วก็อย่างที่บอกเป็นคนที่รู้จักกับสิตางมาตั้งแต่ตอนที่สิตางเคยสัญญาว่าจะไปทำบุญ
ใช่เขาบอกว่ายังไม่ดังเลยตั้งแต่ตอนนั้น
แล้วก็ ตอนนั้นยังไม่ดังแล้วเขายังแข็งแรงมากกว่านี้จนวันนี้ก็เลยตัดสินใจเอาสิตางไปดูแลที่ภูเก็ตพาไปพบหมอแล้วนะก็อย่างที่บอกอ่ะเพราะนั้นคืนนี้มีบางคนบอกเดี๋ยวนับอีกห้าวันอ่ะได้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวอีกห้าวันโทรหาพี่ปอว่าพี่ปอจบลงยังไงเนี่ยนะฮะหรือถ้าเขาดูแลได้ก็ก็ถึงดูแลต่อไปขอบคุณนะอ่ะหมื่นกว่าท่านนะครับเอาเท่านี้ก่อนแล้วกันนะนี่ดึกแล้วสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับเอาเท่า